บทที่ 97 ความน่ากลัวของจอมยุทธ ตอนนี้รู้จักวิงวอนขอร้องคนอื่นแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าจองหองเหรอ เฉินเฟิงยกมุมปากขึ้นด้วยรอยยิ้มที่เย้ยหยัน หลี่ชิวเยี่ยนคนนี้เมื่อเดินเข้ามาไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เดินเข้ามาอยากจะตบตัวเองหนึ่งฉาด แสดงความจองหองออกมาอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากที่ได้รู้ฐานะของเขาแล้ว กลับคุกเข่าลงเหมือนสนุขอที่วิงวอนขอความเมตตา เฉินเฟิงไม่พอใจอย่างมากเลยจริงๆพวกที่เห็นผู้ที่อ่อนแอก็จะอาละวาดใช้ความรุนแรง เมื่อเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าก็ร้องเรียกหาพ่อแม่ ฉัน หลี่ชิวเยี่ยนได้แต่รับปากคะลูกเดียว ก้มหน้าไม่กล้าพูดจาอะไร หักแขนของเขาอีกข้างหนึ่งเพิ่มความจำให้เขา เฉินเฟิงพูดเบาๆ ครับคุณชายเฉิน หยางไท่พยักหน้าด้วยความเคารพแต่กลับรู้สึกว่าเฉินเฟิงค่อนข้างมีความเมตตา ถ้าเปลี่ยนมาเป็นจัดการเขาเกรงว่าจะต้องการชีวิตของไปกว่างยี่ ไม่ได้ นายจะทำแบบนี้ไม่ได้ นายอยากจะหักแขนลูกชายของฉันละก็เว้นแต่จะฆ่าฉันก่อน เมื่อเห็นหยางไท่เข้ามาจริงๆหลี่ชิวเยี่ยนก็ร้อนใจขึ้นในทันที เหมือนกับมนุษย์ป้าที่ปากร้ายปกป้องไปกว่างยี่ไว้ ไสหัวออกไป เสียงที่เย็นชาของหยางไท่หลี่ชิวเยี่ยนกล้ามาปากร้ายต่อหน้าของตัวเอง มองผิดคนแล้วเขาคือหยางไท่ไม่ตกหลุมอุบายนี้ ฉันไม่ ความสามารถของนายแม้แต่เราสองแม่ลูกก็ฆ่าได้ หลี่ชิวเยี่ยนปกป้องไปกว่างยี่อย่างแน่วแน่ อำนาจตระกูลหลี่ของเธอก็ไม่น้อยเลยทีเดียว เธอยังไม่เชื่อว่าหยางไท่กล้าที่จะฆ่าพวกเธอสองแม่ลูกต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ คุณคิดว่าผมไม่กล้าจริงๆใช่ไหม สีหน้าของหยางไท่ขาวซีดกัดฟันพูดหลี่ชิวเยี่ยนทำอย่างนี้ทำให้เขาเสียหน้าต่อหน้าเฉินเฟิงแล้ว เจ้าชายแห่งหนานจิงผู้สูงส่งแม้แต่มนุษย์ป้าปากเสียเสียก็รักษาไม่หาย นายก็ฆ่าสิ นายก็ฆ่าพวกเราสองคนแม่ลูกเลยถึงยังไงฉันก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว หลี่ชิวเยี่ยนนำเอากลอุบายตีโพยตีพายโวยวายหาเรื่องที่ใช้กับไปจิ๋วหลิงที่บ้านมาใช้ เริ่มเรียกร้องหาพ่อแม่ เมื่อสีหน้าของหยางไท่เยือกเย็น สายตาฉายแววความอำมหิตออกมา ในเมื่อคุณอยากตายงั้นก็โทษผมไม่ได้แล้ว คุณชายหยาง ในเวลานี้ไปจิ๋วหลิงที่ไม่พูดไม่จาอะไรสักคำก็ถึงกับทรุดคุกเข่าลงกับพื้นแล้ว คุณชายหยางปล่อยพวกเธอสองคนไปเถอะ ไปจิ๋วหลิงพูดอย่างถอนหายใจ เป็นความผิดของผมเป็นผมเองที่ไม่ดูแลคนพวกนี้ให้ดี เป็นเพราะผมยอมชิวเยี่ยนเกินไป จนกระทั่งทำให้พวกเธอเข้ามาสู่ภัยพิบัติที่หายนะเช่นนี้ คุณชายหยางไม่พอใจตรงไหนก็มาทำที่ผมเถอะ ลุงไปคุณกำลังบีบบังคับผมเหรอ หยางไท่ถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำที่จริงแล้วไปจิ๋วหลิงเป็นหัวหน้าตระกูลไป ในสถานะตรงนั้นของเขาถึงแม้ว่าจะเป็นเขาก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรไปจิ๋วหลิงจริงๆไปจิ๋วหลิงส่ายหน้าพูด คุณชายอย่างผมไม่ได้บีบบังคับคุณและผมก็ไม่กล้าบีบบังคับคุณเลี้ยงดูแต่ไม่อบรมสั่งสอนเจ้าเด็กนี้ทำผิดไปแล้วผมในฐานะพ่อก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบครั้งนี้ให้ผมรับผิดแทนเขาเถอะ หยางไท่สีหน้าค่อนข้างดูไม่ดีไม่ต้องสงสัยเลยเป็นเพราะไปจิ๋วหลิงทำให้เขาลำบากใจ ช่างมันเถอะปล่อยพวกเขาไปเถอะ ในเวลานี้เฉินเฟิงถอนหายใจเฮือกหนึ่งพูดกล่าวออกมา ออกไป ทั้งสามคนของตระกูลไปต่างพากันตกตะลึงแล้ว ทำไมจู่ๆเฉินเฟิงถึงยอมปล่อยพวกเขาไป คุณชายเฉิน หยางไท่มองไปที่เฉินเฟิงด้วยความสงสัย ทำไมเฉินเฟิงถึงต้องตัดสินใจทำแบบนี้ ไปกันเถอะหลังจากนี้อย่าให้ฉันเห็นพวกคุณที่จินหลิงอีก เฉินเฟิงก็ไม่ได้พูดอธิบายอะไร สะบัดมือไล่ให้ออกไปเลย ความจริงนั้นเฉินเฟิงเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไปแล้ว เพียงแค่จู่ๆก็คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นที่ตัวเองและแม่อยู่ที่บ้านของตระกูลเฉิน เหมือนกับตอนนี้เขาและแม่ถูกคนรังแกแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือหลี่ชิวเยี่ยนสองแม่ลูกกลับมีคนออกมาปกป้อง คนที่ออกมาปกป้องพวกเธอคือพ่อและก็เป็นสามีด้วย แต่ตัวเองและแม่กลับไม่มี คนที่สมควรจะปกป้องพวกเขานั้นตั้งแต่เขาเกิดในตอนนั้นก็ไม่เคยเห็นอีกเลย ดังนั้นเมื่อเห็นความรักที่จริงใจของไปจิ๋วหลิง เฉินเฟิงก็ไม่ได้ที่จะใจอ่อน ขอบคุณคุณชายเฉิน ไปจิ๋วหลิงโค้งคำนับพร้อมกล่าวขอบคุณด้วยความจริงจัง ขอบคุณคุณชายเฉิน ไปกวางยี่และหลี่ชิวเยี่ยนลุกหลีลุกลนกันเข้ามาคุกเข่าต่อหน้าของเฉินเฟิง แม้ว่าจะไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆเฉินเฟิงยอมปล่อยพวกเขาไป แต่อย่างไรก็ถือว่าเป็นเรื่องดี หลังจากนี้ถ้าหากว่าฉันเห็นคุณหญิงพยองอีกแล้วก็ไม่ใช่แค่หักแขนของคุณแบบนี้แล้ว เฉินเฟิงพูดอย่างสงบนิ่ง คุณชายเฉินไม่ทำอีกแล้ว หลังจากนี้ผมจะอ่อนน้อมถ่อมตนตีให้ตายผมก็ไม่กล้าที่จะหยิ่งผยองแล้ว ไปกว่างยี่รีบเอ่ยปากสัญญาครั้งนี้เฉินเฟิงได้ให้ความทรงจำแย่ๆกับเขาแล้วจริงๆเขาจะจดจำเฉินเฟิงไปตลอดชีวิต พอได้แล้วพวกคุณไสหัวไปได้แล้ว เฉินเฟิงเอ่ยปากพูดเบาๆเขายังมีเรื่องอื่นต้องจัดการ ขอบคุณคุณชายเฉิน ไปกว่างยี่ก้มศีรษะคำนับครั้งแล้วครั้งเล่า หลังจากที่ไปกว่างยี่และไปจิ๋วหลิงสองสามีภรรยาออกไปแล้ว หยางไท่และผางตงฉีก็บอกลากัน ในตอนนี้หลี่ชวนก็เพิ่งจะเดินออกมาจากห้องน้ำ น่องขาของเขาโดนผังตงฉีตีจนหักแม้ว่าตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ขาข้างเดียว แต่เพราะว่าเป็นจอมยุทธความสมดุลก็ไม่แย่ใช้ขาข้างเดียวในการย่างก้าวก็ไม่ได้เปลืองแรงอะไร เพียงแค่ดูแล้วไม่ค่อยจะสง่างามสักเท่าไหร่ คุณชายเฉิน บนใบหน้าของหลี่ชวนแสดงรอยยิ้มที่ประจบประแจงออกมา เมื่อกี้ที่เฉินเฟิงพูดเพียงแค่ต้องการให้หลี่ชิวเยี่ยนพาไปกวางยี่มาที่นี่ ก็ให้โอกาสปล่อยเขาไป ขอถามคุณสัก 2-3 คำถามเท่าหากตอบได้ดีฉันก็จะปล่อยคุณไป เฉินเฟิงพูดอย่างยิ้มยิ้ม สีหน้าของหลี่ชวนที่หวาดกลัวรีบพูดออกไป คุณชายเฉินท่านถามได้ตามสบายหากผมคนนี้รู้ก็จะตอบอย่างหมดเปลือก วิถีแห่งจอมยุทธของจินหลิงในตอนนี้มีจอมยุทธหมิงจิ้งเท่าไหร่ เฉินเฟิงเอ่ยปากถามเนื่องจากชางโจวเกิดการขาดแคลนทรัพยากรในการฝึกซ้อม ดังนั้นจอมยุทธจึงค่อนข้างน้อยมาก แต่จินหลิงกลับเป็นเมืองเอกจอมยุทธจากทั่วทุกสารทิศต่างก็มาที่นี่เพื่อแสวงหาโอกาสและโชคชะตา ตอนนี้เขามาที่จินหลิงแน่นอนต้องการทราบสถานการณ์วิถีแห่งจอมยุทธของจินหลิง จอมยุทธหมิงจิ้ง หลี่ชวนคิดอยู่ครู่หนึ่งพูด คุณชายเฉินจอมยุทธหมิงจิ้งที่จินหลิงผมพอจะรู้มีประมาณ 500-600 คนหนึ่งในนั้นมีประมาณ 300 คนที่เป็นหมิงจิ้งขั้นต้น อีก 200 คนเป็นหมิงจิ้งขั้นกลาง และที่เหลือ 100 คนเกือบจะทั้งหมดเป็นหมิงจิ้งขั้นสูงสุด เฉินเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยจอมยุทธหมิงจิ้ง 500-600 คน เพิ่งจะได้ยินก็รู้แล้วว่าจินหลิงเป็นเมืองใหญ่ที่มีประชากรกว่า 20 ล้านคน ใน 20 ล้านคนถึงจะเกิดจอมยุทธหมิงจิ้ง 500-600 คน แต่ว่าสิ่งนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมปัจจุบันด้วย ตั้งแต่ปลายราชวงศ์หยวนราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงเป็นต้นมา ก็เริ่มปรากฏปืนยาวและปืนใหญ่ขึ้น ในฐานะจอมยุทธก็ได้รับการคุกคามอย่างไม่หยุดหย่อน มีจอมยุทธจำนวนมากที่ฝึกฝนอยู่ในหุบเขาลึกกว่าหลายสิบปี เมื่อออกมาจากหุบเขาลึกแม้แต่โอกาสจะแสดงฝีมือก็ไม่มี ก็ถูกยิงด้วยปืนใหญ่จนระเบิดเป็นชิ้นๆจนมาถึงยุคปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว การพัฒนาอาวุธปืนก็อยู่ในขั้นบรรลุถึงจุดสูงสุด ปืนพกเท่าฝ่ามือก็สามารถนำมาสอนความเป็นมนุษย์ให้กับจอมยุทธหมิงจิ้งได้ มีเพียงจอมยุทธอั้นจิ้งเท่านั้น ถึงจะมีความสามารถในการต้านทานกระสุน แต่ว่าก็จะต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ระดับหนึ่ง แน่นอนว่าการฝึกฝนจนถึงไฮวอจิ้งสิ่งที่เรียกว่ากระสุนก็เป็นแค่เรื่องตลก ตอนช่วงแรกๆที่เฉินเฟิงและเซียวกัวจงเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ เคยอยู่ที่บางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เคยเห็นผู้ก่อการร้ายนับสิบคนปืนที่อยู่ในมือกราดยิงจอมยุทธไฮวอจิ้งยิงจนหมดกระสุนจอมยุทธไฮวอจิ้งแม้แต่ตาก็ไม่กระพริบ นี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับการฝึกฝนของจอมยุทธในระดับสูง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ